ร่วมแสดงความยินดี สิบเจ็ด คู่รัก จดทะเบียนสมรสริมชายหาดทุ่งวัวแล่น Love on the Beach เนื่องในวันวาเลนไทน์ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเธียรชัย ชูกิตติวิบูลย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานมอบทะเบียนสมรส และให้แนวทางการใช้ชีวิตคู่แก่คู่รัก เนื่องในวันวาเลนไทน์ กิจกรรมการจดทะเบียนสมรสชายหาด Love on the Beach ครั้งที่สอง โดยมีนายเจริญโชค พรหมชุติมา นายอำเภอปะทิว นางพลกร ชูกิติวิบูลย์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดชุมพร พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น เข้าร่วมกิจกรรม ณ หาดทุ่งวัวแล่น หมู่ที่ แปด ตำบลละพลี อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรได้กล่าวว่า ตามปกติคู่จดทะเบียนสมรสต้องไปจดทะเบียนสมรสณที่ว่าการอำเภอ แต่ครั้งนี้ถือเป็นกรณีพิเศษ ขอชื่นชมอำเภอปะทิว ผู้นำท้องที่ ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สมาคมการท่องเที่ยว หาดทุ่งวัวแล่น การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานชุมพร ประชาสัมพันธ์จังหวัด หัวหน้าส่วนราชการประจำอำเภอ คู่จดทะเบียนสมรสทุกคู่ ผู้ประกอบการทุกภาคส่วนที่ได้บูรณาการและประสานความร่วมมือกันในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเชิญชวนและรณรงค์ให้คู่รักจดทะเบียนสมรสที่ถูกต้องตามกฎหมาย อันเป็นการสร้างความอบอุ่น ความมั่นคง ให้กับสถาบันครอบครัว และส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีแก่ครอบครัว ดังคำกล่าวที่ว่าการพัฒนาคนต้องเริ่มต้นที่ครอบครัว และสถาบันครอบครัวจะเข้มแข็งยั่งยืน จะต้องมีหลักสามมั่นสี่รู้จักห้าให้ นอกจากนี้ยังเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวของอำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร ให้พี่น้องชาวจังหวัดปะทิว จังหวัดใกล้เคียง และชาวต่างประเทศได้มารู้จัก และมาสัมผัสธรรมชาติที่สวยงามของจังหวัดชุมพรค่ะ ทั้งนี้อำเภอปะทิวได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลสะพลี การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานชุมพร สถานีตำรวจภูธรปะทิว สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปะทิว สำนักงานสาธารณสุขอำเภอปะทิว สมาคมการท่องเที่ยวหาดทุ่งวัวแล่น โรงพยาบาลธนบุรีชุมพร กำนันและผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านของตำบลสะพลี ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจของอำเภอปะทิว ซึ่งอำเภอปะทิวได้ให้มีการประชาสัมพันธ์การจัดกิจกรรมทาง เฟซบุ๊ก และช่องทางการสื่อสารออนไลน์ต่างๆ เพื่อให้คู่รักที่มีความสนใจเข้าร่วมกิจกรรม โดยกิจกรรมครั้งนี้มีคู่รักให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สิบเจ็ด คู่รักค่ะ News24 สถานีประชาชน ประสิทธิ์ ลีลหคุณากร ภาพข่าว พลดาสุวรรณ รายงาน